ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านหนองมะดุมตำบลจำปาขันอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เป็นงานจิตอาสาซึ่งอ่าซึ่งชาวบ้านนะครับพร้อมด้วยผู้นำกรรมการหมู่บ้านทั้งผู้ช่วยนะครับ ผมก็ได้มาร่วมกับชาวบ้านนะครับ ช่วยกันรื้อผักกระเฉดที่มันอยู่ในหนองจนเต็มหนองนะครับตอนนี้รื้อครึ่งทางนะครับก็จะเสร็จแล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปดูความสมัครสมานสามัคคีของชาวบ้านนะครับว่าเขามีความสามัคคีกันยังไงเพราะว่าชาวบ้านทุกคนไม่ว่า เด็กผู้ใหญ่คนแก่มาช่วยกันอย่าง เต็มที่เลยนะครับไปนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับท่านผู้ชมคือหนองหนองมะดุม หนองมะดุมเขาเรียกหนองมะดุมใหญ่ซึ่งเป็นหนองภายในหมู่บ้านหนองมะดุมนะครับตำบลจำปาขัน ตอนนี้ชาวบ้านนะครับ ทั้งเจ้าของรถไถนี่ก็ทะเบียนหกศูนย์แปดสี่นะครับ ศูนย์แปดสี่ ที่มาช่วยกันลาก ผักกระเฉดขึ้นจากหนอง นะครับซึ่ง หนอง ตรงนี้เป็นหนองอยู่กลางบ้าน นะครับ มีชาวบ้านทุกคนมีความสมัครสมานสามัคคีกันมากนะครับท่านผู้ชม นี่อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่ดอนสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ อันนี้เมียผู้ใหญ่บ้านครับคุณแม่ดานะครับเป็น หมอดินอาสานะครับ ครับ นะครับ อดีตเมียผู้ใหญ่บ้าน เอาผู้ใหญ่บ้านอันนี้นี่คืออดีตผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเพิ่นเพิ่นก็เกษียณอายุแล้วเดี๋ยวนี้หกหกสิบกว่าแล้วเนาะ หกสิบห้าปีแล้วเอา เออ นะครับอันนี้ก็คือคือคือรถ รถไถของแกที่มาช่วยดันแล้วก็ตรง อันนี้ก็เป็นเป็นรถของผู้ใหญ่บ้านปัจจุบันนะครับแล้วก็มีคนขับอ้าวสวัสดีครับโชเฟอร์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นยังไงมือนี้คือคือได้มีการลอกภาคเกษตรมันหลายว่าขึ้นจังได
ภาคเกษตรมันหลายกัน
อ๋อครับครับผมครับผมโอ้ย เรียกผมก็บ่ขันว่ามันออกอยู่วันนี้สิบแปดนี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่ โอ้ทะเบียนรถเพิ่นเท่าไหร่ครับนี่ทะเบียนเท่าไหร่นี่ฮะ มีทะเบียนบ่ ทะเบียนคันนี้บ่มีเนาะครับเนาะ ทะเบียนเพิ่นเพิ่นหาย ทะเบียนไม่มีนะครับ แต่ว่างวดงวดที่แล้วท่านผู้ชม คันนี้นะครับ สามสองหนึ่งแปดเป็นเป็นรุ่นนะครับเป็นรุ่นของรถไถแล้วก็เลขไปออกสี่แปดหนึ่งนะครับ งวดนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม สองสามหรือสามสองอาจจะมาหรือว่าทะเบียนอีกคันหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า มีความนะครับ เสียสละมีจิตอาสามาซอยกันนะครับในการลื้อผักกระเฉดมาก นี่ครับคือพี่น้องชาวบ้านหนองมะดุมหลายท่านหลายคนนะครับ อืม อ่า อ่าไปเรื่อยๆครับไปได้ไปได้ครับไปเออเอานิดหน่อยพ่อไปยังเอาอ่าเดี๋ยวปลูกใหม่ค่อยปลูกใหม่นะครับ ค่อยปลูกใหม่ อ่า อันนี้ อ่า คุณนิยมนะครับซึ่ง นี่เอาจะมีเมียไปนี่ บ่บ้านมีเมียบ่บ่แม่นบ่ผมถามผู้ข้างหลังคุณ โอ้ครับอ่านะครับนี่คือเป็นการรวมแรงรวมใจกันร่วมสมานสามัคคี นำคุณการเจ้าของปลาแพไอ้เจ้าของม่องคนคนใส่ ม่องปลาอยู่ในผู้เสียวนี่เป็นปลาเพิ่นเบิดแล้วครับคุณหมอนะครับคือหรือคุณชัยยานะครับ อันนั้นก็ ผู้โอนะครับผู้โอนี่เป็นเป็นนุ่มเป็นบ่าวนะครับ ผู้บ่าวรูปหล่อ มีหน้าอยู่ประมาณสองร้อยกว่าไร่แต่ว่าเมียบ่มีครับเพิ่นผู้นี้ เออแต่ว่า รูปหล่อได้ครับนี่เป็นลูกชายเดียวนะครับลูกชายของอดีตผู้ใหญ่บ้านแต่เมียยังไม่มีแกจบปริญญาตรีแต่ชอบงานการเกษตรแกออกมาอยู่บ้านนะครับ ชาวบ้านก็เลยเรียกแกว่าผู้โอผู้โอนะครับ นี่ก็คือชาวบ้านนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ มันรวมแรงรวมใจกันชาวบ้านหนองมะดุมตำบลจำปาขันอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ชม ครับ ทางด้านโน้นนะครับ ผมผมไม่ได้ถ่ายทำแต่ช่วงแรกๆเพราะว่าผักกระเฉดน้ำนี่จะเต็มเต็มพื้นที่หนองเลย แล้วก็เขาจะมีการลงผืนแหในอีกไม่กี่วันนะครับ ในอีกไม่กี่วัน
วันที่สิบมา
วันที่สิบใช่ไหมอ๋อนี่นี่คือพ่อดอน วันที่สิบเขาสิมาลงผืนแห ผืนละเท่าไหร่ครับพ่อดอน
เจ้าได้มาจากน้ำพยาบาล
อ๋อครับ นะครับ
จะว่าคือไอ้สดไปเขาก็ผู้รับเหมาไม่อยู่
อืมครับ มีผู้รับเหมาเพิ่นมาประมูลเนาะประมูลจากไทบ้านแล้วก็เพิ่นมาลงผืนแหของเพิ่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเก็บผืนละจักบาท
เจ็บปวดหาว่า
เดี๋ยวก็สิมีการประชาสัมพันธ์อยู่เนาะอ๋อนะครับนะครับ ครับขอบคุณมากครับ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ลงน้ำไปช่วยชาวบ้านเขาเหมือนกัน ตอนนี้ผมก็เปียก เปียกงอนยอดเลยครับท่านผู้ชม งานนี้เป็นงานจิตอาสานะครับรวมกับชาวบ้านซอยกันคนละไม้คนละมือนะครับรวมแรงแข่งขัน นะครับ เดี๋ยวไปดู ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับว่า เตรียมกับเขาวยังไว้แน่นะครับไปให้ชาวบ้าน นี่คือที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ไม่ครัวหลายคนทั้งผู้ซอยทั้งกรรมการนะครับก็เดี๋ยวมาเตรียมอาหารไปเรียบร้อยเลย นี่ผอไก่เพิ่นกับมาซอยขั้วท่านขั้วอ่าสวัสดีครับผอเพิ่นบ่ได้เข้าคลิปโดนแล้วนะครับผอไก่เออสวัสดีครับผอ เออ โอ้ตัดผมไม่สลอเลยปาติโทปาติโท เออ โอเค เออ ไป นี่ครับนี่ นี่ นี่นี่แม่ครัวนะครับ สวัสดีครับคุณหมอประตันครับสวัสดีครับเออเป็นไงกับเขากับน้ำเตรียมไว้ให้อ๋อ เออเห็นเพิ่นคุยกันอยู่หันว่าสิเอาให้แล้ว เออ เออพ่อได้กินเขาแล้วมันสิเขาเรียกว่าหนังทองตึงหนังตาย่อนเหรอดิ <laughs> ก็เลยเสียแล้วเทีเดียว เออ นี่ก็คือบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับ กับข้าวเตรียมพร้อมแล้วอันนี้คือยายยุ่นผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านนี่แหละครับสวัสดีครับคุณยายยุ่นครับอ่านี่คือคุณคุณพ่อนายเป็นอดีตเคยเป็นประธานอสม นะครับของตำบลของอำเภอนั่นนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นเกษียณอายุ ออกมาเปิดอูบ่แม่นอูรถได้ครับท่านผู้ชมเป็นอูเลี้ยงหลานครับ <laughs> นะครับ ครับไอ้กา ยินดีนำชาวบ้านเฮาเนาะเพราะว่าเพิ่นมีความสมัครสามัคคีซอยเหลือกัน นะครับในการนำของผู้ใหญ่บ้านก็คือนายธานินทร์สอนวิชาซึ่งเป็นผู้ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นลูกชายของคุณพ่อนายนี่แหละครับ อ่าเป็นลูกชาย อืมครับ
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า
ผ่านมาแล้วล่ะแต่ว่าต่อไปนี่ก็ให้ลูกให้หลาน
ครับ เออนี่ครับ
คนดีคนใหม่สอนต่อไป
แมน แมนอยู่ครับ
ชาวบ้านนี่แหละเรื่องรักสามัคคีร่วมกัน
อืม ครับ อันนี้ก็คือ มะละกอเนาะมันสับไว้เตรียมเตรียมสิตำ อืมคนหุงข้าว
กล้วยก็ไม่ได้
อ่า
น้องมาดู
ครับ กับข้าวหลายเนี่ยอยู่หรอครับ
กลุ่มผ้าไหมเนี่ยดีดีกล้วยน้ำว่า
อืมเอาเอาว่าไหมกันนะว่างได้ก็ไอ้น้องมาดูเฮา
น้องมาดุมกลุ่มผ้าไหมเนี่ยดี
อืม
หาดาวมาได้
อ่า
สตรีสวยกล้วยน้ำว่าเกลือใหญ่
นี่คือคำอ่า
ต้องสวนน้องมะดุม
คำขวัญของหมู่บ้านหนองบัวดุมซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีสินค้าโอท็อปก็คือผ้าไหม นะครับ ดังระดับจังหวัดเนาะได้ห้าดาวว่างั้นบ่
เนี่ย เนี่ยเจ้าของจอตัวจริง
เออ นี่เจ้าของผู้ผลิตผ้าไหมนะครับคือคุณแม่ยุ่นแม่ท่องยุ่นศรีธโน แต่ว่า ผมผมเห็นลูกชายเพิ่นเป็นตำรวจเนาะครับแต่ว่าบ้านไหนเมีย เพิ่นว่าเพิ่นจมว่าอยากได้เมียอยู่เด้ แต่ว่ายังหาผู้สาวบ่ทันได้เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะครับรูปหล่อซ้ำนี่ครับท่านผู้ชม
ย่อมย่อม
เออผู้ใหญ่บ้านก็เป็นบ่าวแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปทำธุระอยู่ เออ
ย่อมอยากได้ลูกไผ่อยากได้หลานแต่บ่ได้
<laughs> โอ้นั่นแม่ครัวมาอีกผู้หนึงแหละครับนั่นเออ สวัสดีครับป้าต่อยครับ ครับมื้อนี้ป้าต่อยมาเป็นแม่ครัวเอ่อซอยชาวบ้านเพิ่นอ๋อครับครับ
ต้มปลาอยู่หลังบ้านแล้วแล้วเด้อ
ต้มปลาแล้วแล้ว
แม่นต้มปลาแล้วแล้วเหลือแต่ตำบักหุ่งทอดไข่
เออ เดี๋ยวแต่คนกินเดี๋ยวนี้ถ่ายแต่คนกินกัน
แม่นถ้าคนกิน
อ๋อครับครับ เอาเดี๋ยว เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวมากินข้าวนำกันนะครับเดี๋ยวผมกะสิ
ค่ะแม่นตำบักหุ่งอย่างเดียว
อืมเดี๋ยวกะสิจะไปรวม ไปรวมดึงภาคเกษตรขึ้นซอยเขาให้มันแล้วนะครับท่านผู้ชมไป
ให้อยู่ดอก
เย็นดี เอ้าไปลงน้ำกันก็ได้ได้ครับขันยังเย็น
ย่านบ่หอยคัก
<laughs> ไปนะครับท่านผู้ชมอะไรในส่วนนั้นแม่ของพยาบาลนั่นคือเพิ่นเปิดอูนะครับ เปิดอูที่แรกผมก็ว่าเพิ่นเปิดอูซ่อมรถผมว่าเสียรถมาซ่อม มาเฮ็ดสีว่าเมียนครับเป็นอูเลี้ยงหลาน เออเอาเอามันมันมันครับผมครับผมอืม ครับผมไปเนาะครับเดี๋ยวไปดูชาวบ้านดึงผักเกษตรผมเกษตรไปซอยเพิ่นที่กันนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็มาถึงอ่ะนี่ก็คือผู้เฒ่าตุลาการของหมู่บ้านสวัสดีครับคุณพ่อมานครับ สวัสดีครับนี่ก็คือเพิ่นมานางให้กำลังใจนะครับชาวบ้านซึ่งกำลังซอยกันเอาผักเกษตรขึ้นจากหนองซึ่งก็ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับลูกกับหลานนะครับคุณพ่อม่านศรีแสงสว่างนะครับเป็นตุลาการของหมู่บ้านนะครับ นี่ก็คือพ่อพิษนะครับ สวัสดีครับพ่อพิษ อันอันนั่งเฮ็ดหยังก่อนเย็นนี่ อ๋อเชือกที่ไปดึงผักกระเฉดมันขาดพอพิษเพิ่นเลยเอามาต่อให้นะครับ มาต่อให้มันให้มันดีเพราะว่าเพิ่นเคยลงทะเลพอลงทะเลแล้วเพิ่นก็ เพิ่นก็ถักเสียกที่มันขาดต่อกันให้เป็นเนื้อเดียวกันได้ นี่คือความสามารถของพ่อพิษนะครับ อันนั้นคือคุณคุณพี่รุน คุณพ่อรุ่นนะครับ พ่อรุ่นแต่มาก่อนทุกครั้งเลย นี่กับเซียนแห <laughs> ผ้าหลานเป็นผ้าหลานนะครับผ้าหลานนี่หลานหน่อยโอ้เป็นตาหัก หลานหน่อยเพิ่นมามาเบิงมานั่งเบิง นี่ครับ มานั่งเบิงให้บ้านเป็นเอา อ่าผักเกษตรขึ้นจากหนอง ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ที่ด้านโน้นนะครับ เพื่อไป ซอยเป็นดึงผักเกษตรขึ้นใกล้จะแล้วแล้วครับตอนนี้ ใกล้แล้วนะครับ เดี๋ยวอันพอไกลเอาจักรยานให้ ป้าดานะมานี่นี่เดี๋ยวเอาจักรยานไปคุณนะ โอเคนี่นี่จักรยานใช่ใช่ใช่เอาไปให้เมียดามามาเอาเอามาเอาต้องผีเลยพอมา เออมาเลยมาเลย ใส่พอเป็นที่จักรยานหน่อยพอผมถือกล่อง นะครับ ช่วงนี้นะครับชาวบ้านก็เกี่ยวข้าวนาปังมาตากที่เป็นข้าวเหนียวชาวบ้านนะครับ นี่คือกองทุนของหมู่บ้านเป็นสหกรณ์ลานคาครับ ชาวบ้านหนองมะดุม อันนี้คือศาลาประชาคมแล้วก็มียุ้งฉางข้าว เป็นกองทุนหมู่บ้านนี่คือโรงสีข้าวนะครับโรงสีข้าวกองทุนหมู่บ้านหนองมะดุมครับ อีกด้านโน้นก็เป็นหนองสาธารณะของชาวบ้านหนองมะดุมเหมือนกันครับเขาเรียกหนอง หนองดุมน้อยนะครับทั้งนั้น มีอยู่สามหนองนะครับบ้านหนองมะดุม นี่ครับชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันดีมากเลยนะครับ ค่อยๆทำแล้วก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว ไปยังพากันเว้าอีหยังเรียกสิงสามเหลี่ยมแนวใด เออ ครับคือความสมัครสามัคคีของชาวบ้าน
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม มาวินก็มาซอยไทบ้านเพิ่นเอา เขาเอิ้นผักกระเฉดน้ำเนาะค่ะ เอาขึ้นจากบ่อ บ่อไอ้นี่ก็คือเป็นบ่อของไทบ้านบ่อของ หมู่บ้านเนาะค่ะ อันนี้เขาเอิ้นหนอง หนองมะดุม หนองมะดุมใหญ่เนาะค่ะ ไทบ้านเพิ่นก็มาหลายหลายร่วมแรงร่วมใจกัน ซอยกันคนละไม้ละมือเนาะค่ะ บ่ได้จ้างค่ะ หากันมาซอยกัน บ้านหนองดุมสามัคคีกันค่ะท่านผู้ชม บ่ว่าสิเป็นพ่อบ้านแม่บ้านแม่บ้านก็มาซอยกันเฮ็ดกับข้าว พ่อบ้านก็มาลงน้ำ เอาผักกระเฉดน้ำขึ้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นแล้วแล้วเพิ่นก็สิมีการลงผืนแหเนาะค่ะ ซอยกันคนละไม้ละมือร่วมแรงร่วมใจกัน ก็ผู้อยู่ฝั่งก็ใช้รถ เพราะว่าใช้แรงคนมันก็บ่ไหวเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ใช้รถไถดันซอยกันเนาะค่ะ ใช้รถไถดันขึ้นลากขึ้นซอยกัน เพราะว่ากำลังแรงคนนั่นบ่ไหว มันเมื่อย แดดแรงแดดจ้าเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เลยหาตัวช่วย ตัวช่วยก็คือรถไถซอยลากซอยดัน ภาร ภารกิจ ทำความสะอาดหนอง นะคะร่วมแรงร่วมใจ ซอยกันคนละไม้ละมือ น้ำลึกอยู่เนาะค่ะน้ำลึกประมาณสองเมตร สองเมตรกว่าๆพุ่นล่ะค่ะ แดดแห้งเนาะค่ะท่านผู้ชม ใกล้แล้วเนาะค่ะเนาะเหลืออีกหนึ่งกองสองกอง สามสี่สี่กองเนาะค่ะ เช้าเต็มเลยเนาะค่ะเต็มหนอง เครื่องหนองพุ่นล่ะค่ะ ก็ซอยกันคนละไม้ละมือเอาขึ้น กันขึ้นเสร็จแล้วก็สิพากันไปกินข้าวกินน้ำเพราะว่า ฝ่ายผู้หญิงแม่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวรอเนาะค่ะผู้ชายก็เป็นผู้ใช้แรง นี่เนาะค่ะซอยกันรถไถสองคันเนาะค่ะท่านผู้ชม รถไถ ค่ะ กล้องก็ดรอปเองเนาะค่ะมันร้อน รถไถ รถไถสองคันคันหนึ่งลากคันหนึ่งดันเนาะค่ะ ดันไปไว้ฝั่งพุ่นเนาะค่ะเนาะ คันนี้ก็คือดัน คันนี้ก็ถ้าลากขึ้นเนาะค่ะดึงขึ้นซอยกัน อากาศร้อนกล้องก็ดรอปเองเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะคันนี้เป็นผู้ เป็นคันที่ลาก ลากขึ้นเนาะค่ะเนาะ ใส่ลาก อ้าวใกล้เสร็จแล้วแล้วต้นเหลืออีกสองสองสามเทีย ใกล้แล้วใกล้แล้ว บักหอยเอาไปต้มตำปลา ป้าผู้เก็บบักหอยก็ได้เป็นสอบเลยค่ะ เก็บบักหอยก็ได้เป็นสอบ ป้าดนี่เนาะค่ะเก็บบักหอยนี่ได้เป็นสอบเลย บักหอยหลายเลย
เก็บของเอ็กซี่
เอาไปต้มตำปลาเนาะค่ะเนาะ เป็นบ่าวแม่นบ่ โอ้ มื้อนี้มีแต่คนโสดต้น มาวินก็โสดว่าซั่น มื้อนี้มีแต่คนโสดโสดแต่บ่โสด
ผู้ใดสิโสดผู้ใดสิ
นี่ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเก่าเนาะค่ะเนาะนี่
ผมมันมีความสุข
พี่ เออ
มีความสุข
นั่น <laughs> เอาตบมือให้ผู้ใหญ่บ้านเก่าแน่นี่เอิ้น <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเก่านี่ใจอีหลีเนาะค่ะเนาะนี่ อ่า นี่เนาะค่ะขั้นหนึ่งเป็นคนนั่นขั้นลากอีกขั้นหนึ่งเป็นคน เนาะ อิหยังก่อ
คันนี้มันเสียค่าน้ำมัน
อ๋อบ่ได้คิดค่าน้ำมัน
เสียค่า
สุดยอดค่ะสุดยอดสุดยอดอ่าโอเค
ได้คนไหนนะ
เออ
ลงนะหา เอฟ ซี
ยิน
ผู้ใหญ่บ้านเก่านี่เพิ่นขยันเนาะค่ะมีทั้งรถไถรถเกี่ยวบ่ขึ้นจากหน้าจักเทียปีนี้หน้าปังฟันยางคักแมันบ่
อยากสิได้กินเหล้ามันสิได้กินเขาไม่เรียนได้บาดนี้ อย่าไปมาสั่นเด้อเขาไม่เรียน
ผู้ใหญ่บ้านเก่าเพิ่นเอารถไถมาซอย ไทบ้านซอยกัน บ่ได้มีค่าจ้างเนาะค่ะต่างคนต่างซอยกัน ภายในหมู่บ้าน ซอยกันคนละไม้ละมือ ฝ่ายซ้ายผู้นั่งให้กำลังใจอยู่เทิงข้างสระก็มีเนาะค่ะขอบสระ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ แฮงบ่ถึงปานใดเนาะค่ะก็ ให้หมู่คนหนุ่มเพิ่นลงในน้ำ ซอยกันคนละไม้ละมือ ใกล้จะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนาะค่ะเนาะ ผักกระเฉดน้ำเต็มเครื่องหนองบ่แม่นเต็มดอกเครื่องหนองครึ่งหนองเลย กว่าจะเสร็จเนาะค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่แม่นบ่ายสองโมงสามโมงแล้วบ่นี่ข้าวบ่ทันได้กินเด้ค่ะท่านผู้ชม ข้าวเที่ยงบ่ทันได้กิน เพิ่นว่าเอาขึ้นเบิดซะก่อนจั่งกินเที่ยเดียวว่าซั่น ไทบ้านร่วมแรงร่วมใจ ผู้ใดก็มีจิตอาสามาซอยกันเนาะค่ะเนาะคนละไม้ละมือ อีกอีกลากอีกเที่ยนี้ก็แล้ว อันใดก็สิสู้คนหลายได้เนาะซอยกัน ซอยกันคนละไม้ละมือ เดี๋ยวก็เสร็จสิ้นภารกิจเนาะค่ะเนาะเนี่ย บ้านหนองดุมสามัคคีกันค่ะ สามัคคีปองดอง บ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่าเพิ่นก็เอารถไถมาซอย จิตอาสาก็หลายอยู่เนาะค่ะเนาะนั่งนำฟังให้กำลังใจก็หลาย ฝ่ายหญิงเพิ่นก็เป็นฝ่ายที่ว่าแม่ครัวเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำรอ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ให้ป้าต่อยเป็นช่วยถือกล้องให้นะครับ ผมก็ลงไปช่วยชาวบ้านเขานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เก็บงาน ก็จะได้ไปกินข้าวร่วมกันครับ ที่ทางแม่ครัวเป็นได้เตรียมสำหรับกับเขาวนะครับนี่ตำบักหุ่งต้มบักอ้อย อันไหนเนี่ยจังนะครับจังไปเบิ้งภาคเขานะครับ ว่าเป็นมีแนวอย่างให้กินเลย มาท่านผู้ชมชาวบ้านหลังจากซอยกัน รื้อผักเกษตรน้ำขึ้นจากหนองจนแล้ว ตอนนี้ก็มากินข้าวร่วมกันนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ happy ending นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ การลอกผักเกษตรขึ้นจากหนองนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะได้กราบลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ ก็เลขยุรถไถนะครับขั้นที่ผมซ่อมให้เบิ่งอาจสิออกก็ได้เด้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเป็นจิตอาสานะครับมาซอยเอารถมาซอยดึงผักเกษตรน้ำจนเบิดจากหนองนะครับโอ้โอ้นี่นี่ผู้บ่าวโอ้นี่นี่ครับบ่าวสุนันท์เพิ่นดึงผักเกษตรขึ้นจนแล้วครับสำหรับคลิปนี้ทีนี้ก็จะได้กราบลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับมาวิน Channel นี่มาคนเดิมป้าต่อยคนเซนป้าทะเลคนเดิมคุณโอ้อ่าดาวบัดดอนมันกำลังยืนโยยางยิ้มแฉ่งมาเลยครับอดีตผู้ใหญ่บ้านโอ้นี่ก็จิตอาสาซอยเต็มที่ครับเรารถไถมาซอยครับผมสำหรับคลิปนี้ทีนี้ก็ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดติดตามทีนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม